สบายดีทุกคนมื่อนี้จะมารีวิวแอป My Heritage เนาะเป็นแอปที่ว่าเหตให้หูภาพอาหุภาพเนาะเป็น,นันวิดีโอจริงๆไดเ้เปิดแอปเข้าไปเลยเนาะเปิดแอปแล้วเอาติดตั้งเนาะจะเด็กๆๆ,ๆไปเราจะเสื่อมต่อทาง f a c e b o o k บลูอีเมลก็ได้เนาะตัวนี้เราติดตั้งสำเร็จแล้วมีแต่เอามาเข้านี่ฟโนต้นี่เลย เขาจะเห็นเขาจะเห็นรูปภาพบวกตัวนี้เนาะให้เอากดเข้าไปแล้วมันจะให้เ่าเรื่องรูปภาพปึ๊บเขาขึ้นมาเรื่องรูปภาพที่จะไปเห็ดเป็นภาพอันนั้นเนาะภาพนิ่งมันเป็นภาพอันวิดีโอได้เลยปึ๊บเหาแอดเข้าไป เขาสามารถเลือกทางเทิงได้เลยเนาะว่าใจนหน้าเขาเป็นแบบใดมันกำลังสแกนใบหน้าขาอยู่เนาะ นี่เนาะทุกคนมันก็นจะเป็นใบหน้าเคลื่อนไหวแบบนี้ได้เนาะเขาสามารถเลือกได้เลยอยู่เทิงนี้มันมีให้เลือกหลายแอนิเมชันเนาะตามใจเขามักเลือกเบิรงให้คุณเขาไปเลือกเบิรงแล้วจากนั้นเขาก็มากดเซฟได้เลยเนะาะทาง้งท้งทึงกดเซฟแล้วเขาก็ไปโพสต์ตามสบายตามใจทุกคนเลยเนาะ